พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมขอใช้เวลา รายงานพี่น้องประชาชนให้ทราบถึงเหตุการณ์ ในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ตลอดทั้งวันนี้ อยากจะขอเรียนพี่น้องประชาชนครับ ว่าในช่วงระยะเวลา2 วัน 3 วันที่ผ่านมานั้น หลังจากที่ทางสอช.ได้มีมาตรการในการกระชับวงล้อมการชุมนุมในพื้นที่ราชประสงค์นั้น ก็ปรากฏว่า ได้เกิดปฏิกิริยาจาก กลุ่มผู้ชุมนุม จากกลุ่มผู้ก่อการร้าย ซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์ในเรื่องของการวางเพลิง หรือการเข้าไปปิดเส้นทางการจราจรหลายจุด ในกรุงเทพมหานคร ดังนั้น เป้าหมายของรัฐบาลและสอช.ในการที่จะให้เหตุการณ์ต่างๆยุติลงโดยเร็วนั้น เราจึงได้ตัดสินใจเมื่อเช้านี้ในการกระชับวงล้อม โดยมีเป้าหมายที่จะให้เกิดการยุติการชุมนุมโดยเร็วที่สุด ซึ่งในช่วงตั้งแต่เช้าตรู่ จนถึงประมาณเวลาเที่ยงก็สามารถที่ดำเนินการกระชับวงล้อมเข้าไปได้ส่วนหนึ่ง โดยการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ซึ่งยังคงยึดหลักการปฏิบัติตามสากล ต่อมาในช่วงต้นบ่ายครับ ทางผู้ชุมนุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือแกนนำผู้ชุมนุมก็ได้ตัดสินใจในการที่จะยุติการชุมนุมและเข้ามอบตัว ซึ่งก็ทำให้การชุมนุมหรือกิจกรรมต่างๆบนเวทียุติลง ทางเจ้าหน้าที่ของสอช.นั้นก็เดินหน้าในการที่จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนผู้ชุมนุมนั้นเดินทางกลับภูมิลำเนา และก็เข้าตรวจบริเวณพื้นที่ต่างๆซึ่งก็ได้มีการตรวจพบอาวุธจำนวนมาก ซึ่งก็ได้มีการรายงานให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบไปแล้ว อย่างไรก็ดีครับ การยุติการชุมนุมนั้นก็ทำให้เกิดความไม่พอใจ ในหมู่ผู้ชุมนุมบ้าง และที่สำคัญก็คือว่า สำหรับกลุ่มที่ได้มีการใช้อาวุธก่อการร้าย หรือสร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองนั้น ก็ได้เดินหน้าในการสร้างความวุ่นวายความปั่นป่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการวางเพลิง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งแก้ไขสถานการณ์ ในบางจุดนั้นก็สามารถที่จะระงับเหตุได้ แต่ในหลายจุดนั้นก็ปรากฏว่ายังคงมีผู้มีอาวุธ ใช้อาวุธต่อผู้ที่จะพยายามเข้าไปในการช่วยเหลือ ในเรื่องของการดับเพลิงก็ดีหรือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ดี ซึ่งก็ทำให้ในพื้นที่เหล่านี้ ประสบกับความยากลำบากในการที่จะระงับเหตุนั้นๆผมขอยืนยันครับว่าเจ้าหน้าที่ทุกส่วนไม่ลดละความพยายามในการที่จะระงับเหตุต่างๆซึ่งในหลายพื้นที่ก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วและในบางพื้นที่ซึ่งยังมีปัญหาอยู่ก็จะพยายามที่จะ ร่วมมือกันกับฝ่ายต่างๆที่จะเข้าไปคุ้มครองคนที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผมต้องขอถือโอกาสนี้ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ซึ่งจะต้องทำหน้าที่ในการดับเพลิงเข้าไประงับสาธารณภัยนั้นก็ได้ใช้ความกล้าหาญในหลายโอกาสหลายกรณีในการที่จะเข้าระงับเหตุนั้น การดำเนินการในส่วนนี้ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สามารถทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เราจึงได้มีความจำเป็นในการที่จะประกาศเคอร์ฟิว ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนซึ่งมีแผนการในการเดินทางอยู่บ้าง ผมขอเรียนครับว่ามาตรการนี้มีความจำเป็นและต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนซึ่งส่วนใหญ่นั้นปรารถนาที่จะเห็นความสงบกลับคืนสู่บ้านเมือง ไม่เพียงเฉพาะในกรุงเทพมหานครครับแต่ในหลายเหตุที่เกิดขึ้นหรือหลายพื้นที่ที่มีเหตุเกิดขึ้นในต่างจังหวัด ขณะนี้ ทางสอช.ก็ได้มี การดำเนินการในการที่จะดูแล ผลกระทบต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นและการเฝ้าระวังป้องกันในคืนนี้ ผมได้กำชับในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับในทุกพื้นที่ ตำรวจท้องที่ที่ได้มีการเตรียมเฝ้าระวัง ดู ว่ามีสถานที่ใดบ้างซึ่งอาจจะตกเป็นเป้าหมายของการก่อการร้าย แล้วก็เข้าไปตรวจตราอย่างละเอียด และก็ป้องกันระงับเหตุรวมทั้งมีการบูรณาการกำลังต่างๆในกรณีที่การระงับเหตุจะประสบกับความยากลำบาก ขณะเดียวกันในพื้นที่ราชประสงค์เองนั้นก็ยังมีผู้ชุมนุมที่ตกค้างอยู่เป็นจำนวนหนึ่ง ก็ได้มีการเตรียมการจัดทำแผนต่างๆที่จะทำให้การส่งบุคคลเหล่านี้กลับสู่ภูมิลำเนานั้นเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัยในวันพรุ่งนี้ ทั้งหมดนี้พี่น้องประชาชนครับ มีเป้าหมายเดียวก็คือนำความสงบสุขกลับคืนสู่บ้านเมือง ผมขอเรียนครับว่า บุคคลที่กำลังดำเนินการกระทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการวางเพลิงนั้น จะมีโทษหนัก และก็เชื่อมโยงกับเรื่องของความผิดฐานการก่อการร้ายด้วย ซึ่งอีกสักครู่ก็คงจะได้มีการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เกิดความกระจ่างในเรื่องนี้ ขณะเดียวกันสำหรับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนั้นครับ ผมขอความร่วมมือประการแรกก็คือ ให้ความร่วมมือกับบรรดามาตรการข้อกำหนดต่างๆที่รัฐบาลหรือสอช.ได้มีการประกาศเพื่ออำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่แม้ว่าจะเป็นความเดือดร้อนหรือเป็นการจำกัดสิทธิ์อยู่บ้าง ประการที่สอง หนทางในการที่จะทำให้เราระงับเหตุได้ดีที่สุดก็คือการที่พี่น้องประชาชนจะได้กรุณาเป็นหูเป็นตาให้กับรัฐบาลและเจ้าหน้าที่และแจ้งมาดังศูนย์โทรศัพท์ซึ่งเราได้เปิดขึ้นที่สอช.ผมขอเรียนครับว่าที่ผ่านมานั้นมีพี่น้องประชาชนให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เป็นปัจจุบันรวดเร็วเป็นจำนวนมากซึ่งช่วยให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผมยังคงต้องขอความกรุณาพี่น้องประชาชนให้ช่วยเฝ้าระวังเป็นหูเป็นตาให้กับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อเนื่องตลอดทั้งคืนเท่าที่ท่านจะทำได้ ผมขอให้ความมั่นใจครับ ว่าเจ้าหน้าที่กำลังทุ่มเทกำลังอย่างเต็มที่ในการที่จะระงับเหตุ และก็ในการที่จะนำบ้านเมืองของเรากลับเข้าสู่ภาวะปกติ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนทุกคน และขอให้พี่น้องได้มีความสบายใจว่าผมรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ มีความมั่นใจและมีความแน่วแน่ว่าเราจะสามารถฝ่าฟันปัญหาต่างๆไปได้ และก็จะนำบ้านเมืองของเรากลับเข้าสู่ความสงบ เพื่อนำไปสู่การฟื้นฟูประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนครับ